ทำความสะอาดได้ครับ การผ่านกรอง นี้จะเป็น ท่อที่เราจะดูว่าน้ำมันใหม่กับน้ำมันที่ใช้แล้ว มันจะวิ่งผ่านท่อนี้ให้เราดู ตอนสุดท้ายเราจะได้เปรียบเทียบว่าใหม่กับเก่าเนี่ยสีพอกันหรือยังนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะใช้จะใช้ตอนที่เราเติมน้ำมันเข้าไปที่รถนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสวิตช์ของปั๊ม มันจะมีปั๊มตัวหนึ่งที่จะดูดน้ำมันจาก น้ำมันใหม่ น้ำมันใหม่นะครับ เข้าไปในระบบรถ เพื่อไอไอไอของของเก่าของรถอ่ะ มันจะดันออกมาเองเห็นไหมครับ ดันออกมาจากระบบรถ คือเราต้องสตาร์ทรถอยู่ รถมันจะน้ำมันมันจะไหลออกมาเองของมันถูกถูกดันมาโดยรถ แต่ไอที่จะเข้าก็คือต้องใช้ปั๊มเราดันเข้าไปนะครับ
อืมงั้นงั้นแสดงว่าเวลาเราจะทำ
cleaning
อา flushing
เว่ลา flushing ก็คือ
ทุกครั้งเนี่ย
ระบบ
ถังก็ควรจะต้องสะอาดทั้งคู่
อ่า ตรงนี้จะไม่มาวุ่นวายกับถังนะครับ ตรงที่ flushing ก็คืออยู่ในระบบรถเขาจะวนของเขาเอง โดยการให้รถอะครับ ดันมาผ่านตรงนี้เอง อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน
ขออนุญาตแล้วแล้วแล้วตำแหน่งเกียร์ที่เราใช้ล่ะครับ
เลื่อนไปทีละเกียร์เกียร์ละประมาณห้าวิครับ เลื่อนไปเลื่อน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 ได้เรื่อยๆก็คือรถ
อ๋อก็
รถต้อง
รถต้องลอย
ต้องลอยขึ้น โอเค
ก็ก็สิ่งนั้นแสดงว่าก็ทำเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ปกติ
ใช่
แล้วแล้วรอบของเครื่องยนต์จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ให้ไปช้าๆเรื่อยๆใช่ไหมครับครับชิ่งเนี่ย
อ่า เครื่องยนต์รอบเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า
ก็เดินเบานี่แหละครับ
เบาเป็นเบาเนาะโอเค
ครับผมเดินเบา นะครับ การต่อของเขาการต่อระบบ ก็คือเหมือนเราไปตัดสายเส้นหนึ่งที่ออกมาหา oil หรือจุดจุดไหนก็ได้ที่มันวนในระบบเกียร์ เพื่อที่เราจะเอาตัวเนี้ยเข้าไปเสริม เข้าไปที่ ตัวนี้ก็คือออกมาจากรถ
ไฟฟ้ารถ
ออกมาจากรถวิ่งเข้าเครื่อง
ครับเข้าเครื่อง
แล้วจากเครื่องวิ่งกลับไปที่รถ
โอเค
ครับผม
พูดง่ายๆก็คือปลั๊กถ่าย
ใช่
กับปลั๊กเติม <laughs> แค่นั้นแหละ
แล้วก็มีเอามาวนกรองแค่นั้นเลยครับ คือมันทำงานอยู่แค่นี้แหละ หน้าที่มัน มันก็จะวนเอาพวกเศษเหล็กออกมาให้เรา พวกเศษ
ความสะอาดที่ที่น่าจะได้ที่เกิดจากมันนี้
อืมเกิดจากเอาตัวใหม่เข้าไปไล่เยอะเท่าไหร่ก็จะใหม่
อืม
ครับ
เอาของใหม่เข้าไปไล่ของเก่าออกมา
เอาตัวใหม่เข้าไปไล่ตัวเก่าออกมา เพราะว่าถ้าเรา
สรุป
แล้วตัวต่อตัวนี้มันต่อจากเกียร์
ถ่ายเนี่ย ใน torque มันไม่ออก
มันไม่หมด
ก็ไปกับไดเปอร์เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ต่อตัวนี้ใช่ไหม
ครับ เราจะถอดออกจากตรง ถ้าเราถ่ายเฉยๆเราก็ก็เหมือนกันแหละเราถ่ายเสร็จปั๊บเราก็ต้องไปวิ่งวิ่งวิ่งอยากอยาก flushing ก็คือเอามาถ่ายทิ้งแล้วก็เติมใหม่
เออ แต่ใน
แต่อันนี้ไม่ได้ไปวิ่ง
แต่ อ่าแต่นั้นอันเนี้ยก็คือไม่ต้องวิ่งแต่อันนั้นอ่ะวิ่ง
ครับ วิ่งแล้วก็มาถ่ายออกแล้วก็เติมเข้าไปใหม่
แล้วก็ถ่าย
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ่ายออกมาเท่าไหร่แล้วก็เติมเข้าไปเท่านั้น เสร็จแล้วมันก็ยังไม่ชัวร์เราก็ต้องไปวัดไม้วัดตอนใช้งานจริงอยู่ดีครับ
สีแดงเป็นตัวเติมสีฟ้าเป็นตัว
เขาจะเขียนว่าเข้ารถออกรถ
เขียนภาษาอังกฤษครับ out to
อ๋อ
back
เอา to vehicle
ออก
ไป
ออกจากรถ
ไปที่รถ
ออกจากรถ
ออกไปที่รถ
เอาออกไปที่รถ
ใช่ไหมครับออกออกทุ
เออเอาออกไปที่รถออกไปที่รถ
ออกไปที่รถ
อันนี้แบ็คกลับ
กลับมาจากรถ
กลับ กลับมาจากรถก็ตัวถ่าย
back back from ยานพาหนะสิ ไม่ใช่รถ
ครับยานพาหนะ.